สุขข้อที่สองครับ Get a move on คือก้าวไปข้างหน้าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไม่เสียเวลากับการคร่ำครวญ อดีตคืออดีตจริงๆ ต้องเก็บไว้เป็นอดีตก้าวต่อไปครับคุณผู้ชม อย่าทดท้อใจกับของที่เคยมีแล้ววันนี้มันไม่มี หน้าที่ของเราคืออยู่กับของจริงปัจจุบันและสิ่งที่เป็นวันนี้ เมื่อวานถามว่าคุณผู้ชมมานั่งเสียใจ เมื่อวานฉันมีเยอะ วันนี้ฉันมีน้อย ท่านผู้ชมเสียใจกับเมื่อวาน ผมถามว่าเราย้อนเวลากลับไปได้ไหมอ่ะ เรายังจะอยู่กับเมื่อวานเหรอ เราจะนั่งอยู่กับอดีตจริงๆเหรอ ทั้งทั้งที่ดุนยาเนี่ยมีได้ก็หมดได้ หมดได้ก็มีได้ ชีวิตของมนุษย์เป็นแบบนี้ หมดเพราะอะไรอ่ะ สุดท้ายวินิจฉัยแล้วอ่ะ หมดเพราะตัวเราเอง อัลลอฮ์เตือนเราเพราะเราทำผิดบางอย่าง ผมกล้าพูดเลยฮะ ไม่ผิดอะไรก็ผิดวิธีอ่ะ หรือพอร่ำรวยแล้วอามานอิบาดะห์เริ่มไม่ไม่เข้าท่าละ เราเริ่มเฉยๆและเสียงอาซานได้ยินเราเฉยๆแล้วอัลลอฮ์ถึงเตือนเราอ่ะคุณผู้ชม อ๋อตอนมีตังนี่โอ้โหใช้เงินสุรุ่ยสุร่าย ตอนมีตังนี่โอ้โหสายเปย์เลย เออแอบไปเที่ยวกับเพื่อนบ้างอะไรบ้าง อัลลอฮ์ก็เลยลงโทษไง แต่อัลลอฮ์ดำรัสในกุรอานว่าอัลลอฮ์ลงโทษเพื่อให้บ่าวเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่อัลลอฮ์ลงโทษเพื่อให้บ่าวเนี่ยมานั่งเศร้าซึมนะฮะ อัลลอฮ์ลงโทษเพราะอัลลอฮ์รักบ่าวอัลลอฮ์อยากให้บ่าวเปลี่ยน เราก็แค่เปลี่ยนครับ มันก็เป็นช่วงเวลาชีวิตหนึ่งที่ที่อัลลอฮ์เนี่ยเมตตาให้เราเนี่ยได้พบกับสิ่งที่เราทำขนาดคนอื่นทำอะไรเรายังรู้เลยว่าอัลลอฮ์ยุติธรรมเดี๋ยวเขาจะต้องเจอในสิ่งที่เขาทำเหมือนตัวเราเองอ่ะโอ้ไปนั่งโมโหใหญ่เลยนะโอ้ทำไมจะต้องเจอเหตุการณ์อย่างนี้ทำไมฉันจะต้องถูกทดสอบแบบนี้อะไรกันเนี่ยคือมันด้วยความที่เราเองยังอ่อนประสบการณ์เนี่ยบางทีพอมีมากเนี่ยบริหารเงินไม่เป็นคุณผู้ชมใช้จ่ายอย่างบางทีไม่รู้ค่าแล้วเมื่ออัลลอฮ์เนี่ยทดสอบหัวใจให้เราเนี่ยกลับมาลำบากเนี่ยมันมันได้สติเลยอะแล้วถ้าเกิดว่าผมล้มแล้วผมนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะผมก็คงจะลุกขึ้นไม่ได้แต่วันนึงที่ผมล้มผมก็คิดว่าโอ้นี่แหละคือผลสิ่งที่เราทำไปที่ผมจะต้องทำคือถ้าอัลลอฮ์ให้ผมแข็งแรงขึ้นมาอีกผมจะไม่ทำแบบเดิมนี่ไงชีวิตของผู้ศรัทธามันต้องวนอยู่อย่างเงี้ยมันต้องก้าวข้ามไปให้ได้มันมีเช้าวันใหม่อยู่อะในเมื่อเช้าวันใหม่มีมันต่างอะไรกับตอนที่เราเกิดจากท้องแม่วันที่เกิดจากท้องแม่ร้องอูแวอูแวเดินยังไม่ได้เลยหิวยังบอกไม่ได้เลยแม่จ๋าหิวข้าวแม่จ๋าหิวนมแต่พออัลลอฮ์ประทานความรักให้หัวใจของแม่มีความรักต่อลูกแม่จึงรู้ว่าลูกต้องการอะไรลูกเจ็บปวดยังไงแม้ว่าพูดไม่ได้แต่เช้าวันนี้เหมือนเกิดใหม่แบบพูดได้คิดได้รู้จักอัลลอฮ์ละหมาดเป็นถึงแม้ว่าเราจะเคยมีบางอย่างแล้ววันนี้ไม่มีก็หาใหม่สิครับจะไปนั่งสิ้นหวังทำไมในเมื่ออัลลอฮ์ให้เราเคยมีได้มันก็มีได้อีกอะคุณผู้ชมคนมันเคยมีเดี๋ยวอัลลอฮ์ก็ให้โอกาสให้ช่องทางแค่เก็บประสบการณ์การที่ลำบากอยู่ในวันนี้ยังไม่น่ากลัวเท่าวันหนึ่งเราสบายแล้วเรายังหลงลืมตัวครับถ้าวันหนึ่งชีวิตดีขึ้นแข็งแรงขึ้นแล้วกลับมาทำตัวเหมือนเดิมอันนั้นน่ากลัวกว่า